บทกลอนปัญญาตอนหลงเงิน โดยท่านอาจารย์มหา จ.เขมจิต บ่เลี้ยงโตพอส่ำนั้น แต่โลกพาลทับลงจับจิต เป็นทาสติดอิทธิพลกระดาษคนเอาสีแต้ม เอาศูนย์แถมความอยากได้ ใบเท่าใดสมมุติว่า 10 ร้อยพันตั้งเป็นค่า เอิ้นราคากระดาษเจียแนวเจียล่อหมู่แมลง หลงกระดาษตายย้อนแบงก์ ใจเลยแหว่งปัญญาสูญ คิดหัวหมุนหาวิธีได้เงินดีมีเกินบ้าน ฆ่าสัตว์มันคนกินได้ เอาเนื้อขายเงินแลกเปลี่ยน วิธีคิดแสนปวดเสียนเวียนมาผิดแต่ข้อต้น คนเอ้ยบาปบ่สน ธรรมดาค่าคิดค้น คันคนว่าเงินเป็นหิน สมมติหินไปเป็นเงิน คงบ่เกินตัณหานี้ ศิลามีอยู่ไสบ้าง คนสิหวังหินเป็นใหญ่ เอาหินมาเฮ็ดบ้านใส่ ไผหินหลายรวยบ่ย่อย ไผหินน้อยเอิ้นทุกข์จน ญาติหาหินคิดซอกค้น สิฆ่าคนประหัตหารทำลายกัน ย้อนว่าหินนี่แม่นสิ้นปัญญาฮ้าง เกิดมาขวางตัวจริงแท้ บ่แม่นสัตว์อยู่นำป่า เขาหากินตามประสา แต่มานามนุษย์นั้นฆ่ากันย้อนญาติแย่งเงิน ซากศพสัตว์กองเจิ้นเทิน เกินเพียงอยู่พอกิน คนผิดศีลฆ่าชีวิต ย้อนคิดรวยสัตว์ซวยซ้ำ อนาถธรรมบอกว่าฮู้ ปูแป้นปีกปึกเป็นปาน เอิ้นบัณฑิตหรือว่าพาล แต่งตั้งกันเป็นด็อกเตอร์ เอาเด้อท่านผู้ใฝ่ศีล มีปัญญาฆ่าสัตว์สิ้นชีวิน เปลี่ยนเป็นแสนถัง อนิจจังโลกีซ้ำ ต่ำกว่าคนมีหยังเพียง ตัวอย่างเพียงข้อคิดไว้ ไผพวมฆ่าชีวิตอื่น ตายดับลมไปภพอื่น กรรมหวนคืนฝืนบ่ได้ เงินสิไหม้ไปซั่วกัน ผู้ฟังเอ๋ย